สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
Walk สิ walk สิดิสนีย์ walk สิ walk ไม่เหรอคะ ไม่ walk เหรอคะ จ๋าจ๋า ไม่เหรอคะ ฮะ I have a little friend and Jimbo was his name. O G Y M B O G Y M B O G Y M B O and Jimbo was his name. Oh woo พี่จิมโบ้กระโดดไปหาดิดแล้ว เฮ้ย จุ๊บจุ๊บพี่จิมโบ้ยังคะ โอ้รักรักพี่จิมโบ้ยังไงรักรัก รักรักพี่จิมโบ้หน่อย รักรักพี่จิมโบ้หน่อย รักรักพี่จิมโบ้ก่อน รักรัก mini heart ยังคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า พี่จิมโบ้ไปนอนทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ เฮ้ย เจี๊ยกเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของ monkey ดิสนีย์มี monkey ไหมคะ มีไหมจ๊ะ ดิสนีย์มี monkey ไหมจ๊ะ ไหน monkey อยู่ที่ไหน monkey อยู่ที่พุงเหรอจ๊ะ ไหน <laughs> พุงจะมี monkey ได้ยังไงอ่ะ ผมก็ยุ่งเชียวลูก แกะผม Monkey monkey กินอะไร กินนาน่า monkey monkey กินนาน่าใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ รักมาม่าไหมจ๊ะ กินนมไหมเอาไหม กินนมนมนอนยัง ไปกินนมนมนอนได้ยังจะหม่ำหม่ำนมนอนได้ยังจะหม่ำหม่ำนมนอนได้ยัง จะหม่ำหม่ำนมนอนได้ยัง จะหม่ำหม่ำนมนอนได้ยัง จิมโบ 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 จิมโบกระโดด พี่จิมโบกระโดดแล้วนะ พี่จิมโบกระโดดแล้วนะ จ๋า ไปนอนกันนะ good night ค่ะ ว่ะ mini heart ให้มาหน่อย mini heart